อยากกิน sushi พรีเมียมไม่อั้น มีโอโทโร่ด้วย แต่จ่ายไม่ถึง สองพัน แล้วร้านเป็น à la carte ด้วย มาดูกัน โอโทโร่เนี่ยลายสวยนะครับ ฮอนมาโกโร Lover Set นะครับก็ฟัวกรานะครับ อันนี้คือหอยเชลล์เทมปุระนะครับ สวัสดีครับ คุณอยู่กับ Channel ลายแทงนะครับ ช่องของคนชอบกินกับผมโอนะครับ วันนี้นะครับเรามาเป็นร้านที่เป็น à la carte นะครับ แต่วันนี้นะครับสามารถมากินเป็นบุฟเฟ่ได้ด้วยการจองผ่าน Hungry Hub นะครับ เดี๋ยวทำให้ดู ก็อย่างแรกนะครับ ร้านนี้คือร้าน Sheddo Sushi นะครับ เราเคยมารีวิวไว้แล้วคลิปหนึ่ง EP ที่ หกสิบ กว่าๆนะครับ คือตอนนั้นเราเลยรู้เลยว่าร้านนี้เป็น sushi พรีเมียมที่ของคุณภาพดีแล้วก็ราคาค่อนข้างสูงเลย แต่ว่าตอนนี้มีการดีลผ่าน Hungry Hub ถ้าจะมากินร้านนี้แบบบุฟเฟ่ต์นะครับ กดลิงก์ข้างล่างเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ที่ description ด้านล่างคำอธิบายใต้คลิปนะครับ กดที่ลิงก์นะครับ มันจะเข้ามาหน้าตาจะคล้ายๆแบบนี้ เดี๋ยวผมให้ดูนะ อ่ะ เนี่ยพอเป็น Sheddo Sushi นะครับ กับ Hungry Hub เนี่ยเขาจะมีเมนูอยู่ทั้งหมด สาม ราคา วันนี้เราจะมารีวิว หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ นะครับ รับตั้งแต่ สองถึงยี่สิบ ที่นะครับ ดังนั้นคนเดียวไม่ได้นะครับ แล้วก็มีเวลากินทั้งหมด สอง ชั่วโมงด้วยกันนะครับ เมนูตรงเนี้ยนะครับเขาจะเปิดวัน จันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยนะครับ แต่ว่าเขาจะมีช่วงเบรกตอนบ่าย นะฮะ ก็จะมีแบบนี้เขาจะมีเมนูให้ดูว่ามีอะไรบ้าง ลองไปดูเมนูตรงนี้นะครับ ว่าสามารถสั่งอะไรได้บ้าง ราคาด้านหลังคือราคาปกติที่อยู่ในเมนูเล่มปกติ แต่ว่านี้นะครับสามารถสั่งเป็นบุฟเฟ่ต์ได้เลย นอกจากด้านบนนะครับที่เขาเขียนไว้ว่าเลือกได้หนึ่งเมนูต่อท่าน ตรงนี้รายการตั้งแต่หนึ่งถึงหกอันนี้ก็คือสั่งได้เมนูเดียว นอกนั้นก็คือสั่งได้หมดเลยนะครับ ก็ประมาณนี้กดเข้าไปดูในลิงก์ได้ว่ามีเมนูอะไรบ้างใช่ไหมครับ พอกดปุ๊บเนี่ยเรากดจองทันทีนะครับเขาจะให้เลือกจำนวน number ของคนมากี่คนอ่ะ สามสี่ คนอะไรอย่างงี้เราก็เลือกวันเวลานะครับ มันก็จะปึ๊บปึ๊บปึ๊บดูว่าวันไหนว่างบ้าง แล้วก็เลือกเวลาเลือกแพ็กเกจนะครับว่าเป็นอันไหนนะครับ ไม่ทำให้ดูแล้วกันลองกดเข้าไปดูเนาะนะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศการตกแต่งร้านก่อน คือบรรยากาศของร้านนะครับ ก็จะข้างนอกจะเป็นกระท่อมสวยๆสไตล์อังกฤษนะครับ ข้างในก็จะเป็นร้านโปร่งๆแบบนี้ และนี่คือเล่มเมนูสีแดงของ Hungry Hub นะครับ เขาทำแบบจริงจังเลยนะครับ การตกแต่งโต๊ะของเขาก่อนก็จะมีที่รองตะเกียบ มีตะเกียบแบบฉีกแบบนี้นะครับ Sheddo Sushi Cottage นะครับ เดี๋ยวเราทิ้งพิกัดเอาไว้ให้ด้านล่างนะครับ แล้วก็มีถ้วยโชยุตรงนี้ มีโชยุ มีกระดาษทิชชู่นะฮะ คือถ้าใครไม่ได้กินเป็นบุฟเฟ่ก็มากินแบบ à la carte ก็ได้ แต่ว่าถ้าจะกินบุฟเฟ่ต้องจองเท่านั้นนะครับ walk in ไม่มี นี่นะครับ ตัวเล่มเมนูของเขาก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะมีเงื่อนไขตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็จุดเริ่มต้นของ Hungry Hub เงื่อนไขก็คือก็สั่งนอกเมนูได้แต่จ่ายราคาปกตินะครับ แล้วก็ถ้ากินเหลือก็คือจ่ายตามราคาจริงนะครับ แล้วเขาก็ห่อกลับบ้านให้ แล้วก็อันนี้เป็นเมนูที่อยู่เหมือนกับในลิงก์เมื่อกี้เลยนะครับ แบบนี้ก็คือสามารถสั่งอะไรก็ได้หมดเลยภายในเวลา สอง ชั่วโมงด้วยกัน และที่สำคัญราคา หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ เป็นราคาที่สุทธิแล้วนะครับ แล้วก็รวมเครื่องดื่มแล้วด้วย แล้วคือจริงๆนะ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ใช่ไหม มาสั่งอันนี้เป็น sushi นะครับ เซตหนึ่งเนี่ย sushi เซตหนึ่งของฮอนมากุโรก็จะมีอากามิชูโทโร่และโอโทโร่นะครับหนึ่งเซตสามคำอันนี้ปกติ เก้าร้อย แล้วสั่ง สอง เซตก็คุ้มราคาแล้วนะครับ แต่ว่าเราสั่งมากกว่านี้แน่นอน ทีนี้ในส่วนของ roll เนี่ยเราสามารถขอเป็น half roll ก็คือครึ่ง roll ได้นะครับ ถ้ากินไม่เยอะ อย่างแรกตอนนี้เขามาเสิร์ฟชาเขียวเย็นนะครับ หลอดจะเป็นมาแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นหลอดพลาสติกที่อยู่ในห่อกระดาษแบบนี้นะครับ พับงอได้ ทิ่มลงไป น่าจะเป็นเจนไมฉะที่เป็นชาเขียวที่หอมกลิ่นข้าวคั่วด้วยนะครับเหมือนเป็นชาจืด มีกลิ่นข้าวคั่วอ่อนๆนิดนึง นี่คือเมนูที่สามารถสั่งได้คนละหนึ่งนะครับ ก็คือ Seven Heaven Sashimi Set นะครับ อันนี้ก็ราคาปกติ สองพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า อันนี้ก็จะเป็นอะไรที่คุ้มแล้วนะครับ ก็จะมี salmon สาม มีทาโกะสาม มีหอยปีกนกนะครับ มีมาได อันนี้คือปลามาได อันนี้คือฮามาจิ แล้วก็มีโอโทโร่นะครับ แล้วก็มีกุ้งหวานนะครับ มาอย่างละสามอย่างนี้หมดเลย ก็เดี๋ยวขออนุญาตเริ่มชิมเลยละกันเนาะ เอาตะเกียบมาชึบ แกะมัน เดี๋ยวเราขอเริ่มจากปลาที่น่าจะมีรสชาติอ่อนสุดก่อน เอามาไดนะครับ ที่เป็นปลาเนื้อขาว หั่นชิ้นค่อนข้างหนาใช้ได้อยู่ นะครับ จิ้มโชยุนิดนึง เนื้อแน่นปานกลาง เด้งๆ นิดหน่อย ไม่มีกลิ่นคาว มีกลิ่นเฉพาะตัวของปลากระพง มาไดอ่ะ มาไดน่าจะเป็นกระพง เดี๋ยวลองชิมวาซาบิของที่นี่หน่อย เดี๋ยวคีบลงมาใส่จานไว้นิดนึง <coughs> ขึ้นปานกลาง ไม่ได้แบบเผ็ดจี๊ดมากนะครับ นี่ salmon salmon หั่นชิ้นหนานะครับ คุณภาพดี ตามสภาพที่เห็นเลยนะฮะ ลายสวยงาม คือลายไขมันของเขาไม่ได้หนามากนะฮะ salmon อันนี้เป็นความรู้สึกไปทางนุ่มก่อนนะครับ แต่ว่าใช้ได้เลยนะฮะ แล้วก็มีทาโกะหรือปลาหมึกยักษ์นะครับ นั่นเอง ด้านนอกเหมือนกรอบๆหน่อย แต่ว่า ไม่เหนียวมากนะครับ มีความให้เคี้ยวนิดหนึ่ง ตัวปลาหมึกเนี่ยรสตัวปลาหมึกยักษ์เนี่ยรสชาติเบสของเขาเนี่ยจะ เป็นรสชาติที่ค่อนข้างจืดนะครับ แต่ว่ามันจะเป็นการสนุกกับเนื้อสัมผัสของเขานะ อันนี้คือหอยปีกนกนะครับ จะเป็นแบบนี้ มันมีความนวลหน่อยๆในเนื้อสัมผัสของเขา แล้วก็เป็นความกรึบมันมันหนึบๆอ่ะ ไม่ได้ถึงกับกรึบเข้าไปเลยนะครับ ก็เป็นสัมผัสที่สนุกกับการเคี้ยวคล้ายๆแมงกะพรุนที่นุ่มกว่าปกตินิดนึง ต่อไปเป็นฮามาจินะครับ ฮามาจิที่นี่สีเป็นไข่มุกสวยมากนะครับ แล้วด้านบนเนี่ยมีลายมันแทรกนะครับ แล้วด้านบนก็จะเป็นสีแดงระเรื่อ ชิ้นหนาประมาณนี้ ฮามาจิเนื้อแน่นมีอมเปรี้ยวนิดนึงความที่เป็นมันมันแทรกค่อนข้างเยอะกุ้งหวาน นะครับอันนี้เป็นอามาเบเอ่ออามาเอบินะครับก็น่าเป็นกุ้งหวานนะครับตัวไซส์ประมาณนี้ หวานหอมในเนื้อเลยอ่ะไม่คาวมันเป็นความหวานอ่อนๆมันมันสีเขียวๆอ่ะ น่ากลัวนี่มาไฮไลท์ดีกว่าไฮไลท์ของอันนี้คือโอโทโร่เอาจริงๆนะ ก่อนมาเราดูรีวิวมาค่อนข้างเยอะนะครับโอโทโร่เนี่ยลายสวยนะครับแล้วก็ความเป็นผังผืดเนี่ยน้อยกว่าที่เห็นในรีวิวบางอันนะฮะแต่สวยงามมากอ่ะ เป็นรสชาติโอโทโร่เพียวๆอ่ะตอนแรกเข้าปากไปเป็นความแน่นก่อนแน่นปุ๊บพอกัดเข้าไปเนี่ยความมันมันแผ่กระจายไปทั่วปากมากโอ้โหทั่วปากจริงคือแบบเป็นความชุ่มเหมือนมีน้ำฉีดออกไปทั่วปากได้ความเป็นโอโทโร่มากอันนี้อันนี้เป็นอีกอันหนึ่งที่ peak แล้วอันนี้สั่งเท่าไหร่ก็ได้นะครับอันนี้เป็น Shadow King Roll คือเป็นโรหอยเชลล์ burn ไฟสอดไส้โอโทโร่คือข้างในเป็นโอโทโร่มีอูนิมีอะโวคาโดนะครับแล้วก็ top ด้วยด้านบนเนี่ยเป็นซอสฟัวกราแล้วก็มี โทบิโกะนะครับที่เป็นไข่ปลาบินแล้วก็มีคาเวียร์ด้านบนอีกนิดนึง นะครับ อืมอันนี้เป็น full roll นะฮะ สัมผัสแรก เหมือนกินฟูชิฟัวกราที่มีความซอสก่อนหวานซอสมีความหวานมันมีความกรุบของโทบิโกะนิดนึงแล้วตัวหอยเชลล์มันมีความเด้งๆแต่พอเคี้ยวเข้าไปเนี่ย มันมีความมันของโอโทโร่และมีความมันของอะโวคาโดเข้ามานะครับอุนิไม่ได้ค่อยได้รู้สึกเท่าไหร่แต่คำนี้รสชาติเข้มข้นและโอ้โห ดีคือจุดเด่นของที่เนี่ย เขาเป็นบุฟเฟ่ที่มีโอโทโร่ที่ มีความหลากหลาย ของอาหารให้เรากินได้หลายอย่างอันนี้คือเมนูที่สั่งได้คนละหนึ่งเมคนละหนึ่งครั้งนะครับก็คืออุนิโอโทโร่อิคุระด้งนะครับก็จะเป็นอิคุระก็คือไข่ปลา salmon ดองนะครับซึ่งที่นี่อิคุระจะชิ้นเม็ดค่อนข้างใหญ่นะครับคือใหญ่เลยแหละแล้วก็จะเป็น โอโทโร่สับนะครับโอโทโร่เนี่ยพอสับแล้วมันจะเป็นเขาเรียกอะไรเปียกๆอย่างนี้เลยนะครับไขมันออกมาแล้วก็มีอุนินะครับแล้วก็เป็นคาเวียร์ด้านบนนะฮะไซส์ถ้วยก็จะประมาณนี้นั่นเองนี่นะครับไซส์ถ้วยโอ้ก็ถือว่าคุ้มเพราะว่าโอโทโร่เยอะอิคุระแล้วก็มีอูนิอีก เดี๋ยวขอชิม ทุกอย่างใน combination เดียวได้ไหมอยากให้มันอยู่ในคำเดียวกัน อุ้ยดูดิ อืมไม่ต้องพยายามจิ้มเลยอ่ะมันเป็นความนวลของโอโทโร่คือโอโทโร่เนี่ยพอมาสับน่ะความที่มันแน่นตอนแรกมันจะหายไปใช่ไหมมันจะเป็นแบบความนวลมันฉ่ำแล้วก็มีรสชาติของอิคุระ ที่ขึ้นมาอุนิรู้สึกนิดนึง นะครับเดี๋ยวขอชิมแยกอุนิ หวานแบบหวานปานกลางหวานประมาณเจ็ดเต็มสิบแต่ว่า คำนี้ด้วยความที่อิคุระเขามีรสชาติที่ค่อนข้างหนักดังนั้นเนี่ยไม่ต้องจิ้มเลยนะครับรสชาติของอิคุระมันจะ balance กับโอโทโร่ทำให้คำหนึ่งคำเนี่ยมันมีรสชาติ อันนี้คือฮอนมากุโร่ Lover Set นะครับก็คือปลาที่เนี่ยเขาจะใช้เป็นฮอนมากุโร่ก็คือ bluefin tuna แต่เซตหนึ่งนะครับก็คือจะมาสามคำแบบนี้ก็จะเป็นอากามิที่เป็นส่วนเนื้อแดงนะครับเนื้อที่นี่เขาค่อนข้างเป็นแดงเลือดหมูนะครับคือในกล้องเนี่ยแสงมันสะท้อนนิดนึงมันจะเป็นแดงเลือดหมูนะครับแต่ขนาดที่นี่นะครับเขาใช้ปลาที่อากามิเนี่ยยังมีไขมันนิดหน่อยนะครับไม่ได้เป็นแดงสดอย่างเดียวแล้วก็เป็นชูโทโร่ที่มีไขมันปานกลางแล้วก็จะเป็นโอโทโร่นะครับเซตหนึ่งปกติสามคำเนี่ยเก้าร้อยนะฮะซึ่งอันนี้โอโทโร่เอ่อฮอนมากุโร่ Lover Set เนี่ยเราสั่งมาทั้งหมดห้าที่นะครับคือสั่งกี่ที่ก็ได้แล้วก็เรามาเป็นตอน สิบเอ็ดโมงนะครับคนยังไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่นะครับอย่างเห็นบรรยากาศในร้านนะครับอาหารมาเสิร์ฟค่อนข้างเร็วนะครับก็คือมาเรื่อยๆนะครับทยอยมาแล้วเขาใส่ใจนะก็คือเวลาเขาทำ sushi เนี่ยอ่ะให้ดูไซส์ข้าวไซส์ข้าวเป็นไซส์ à la carte ปกตินะครับข้าวเป็นสีขาวเรียงสวยแล้วก็ปลาเนี่ยเขาจะบั้งมาสวยงาม แบบนี้ อืมอากามิยังเหมือนจะละลายเลยอะนุ่มเนียนไปเลยอะอันนี้คือ ชูโทโร่ชูโทโร่คือทูน่าที่มีส่วนไขมันปานกลาง ปลาชิ้นใหญ่ข้าวชิ้นปกติ ข้าวมีความเค็มอ่อนๆดังนั้นเนี่ยมันดันให้รสชาติของคำนี้มัน balance นะครับไม่ไม่ทำให้เลี่ยนเกินไปชูโทโร่ก็จะมีไขมันฉีดออกมาทั่วปากประมาณหนึ่งความนุ่มจะคล้ายๆ ชูเอ่อคล้ายๆอากามิส่วนนี้จะเป็นโอโทโร่โอโทโร่นี่สีค่อนข้างขาวเลยนะครับไขมันเยอะมากผังผืดไม่เยอะนะครับดูนะแปลว่าที่นี่เลือกใช้โอโทโร่ที่เกรดดีนะครับแล้วพอคว่ำจิ้มซอสเนี่ยคือปลาไม่หลุดออกมาจากข้าว มันทั่วปากเนื้อ คือชุ่มฉ่ำเลยอันนี้คือเมนู Japanese Oyster นะครับก็คือหอยนางรมญี่ปุ่นที่สามารถสั่งได้คนละหนึ่งนะครับก็จะมาหนึ่งที่ก็จะมาสองอันแบบนี้นะครับนี่ก็จะเป็นหอยนางรมที่น่าจะอยู่ในซอสพอนสึนะครับแล้วก็มีอิคุระนะครับแล้วก็จะเป็นด้านบนจะเป็นไชเท้าขูดแบบนี้เขา ตัดมาพอประมาณทำให้น่าจะกินง่ายนะครับ อืมไม่คาวไม่คาวเลยแล้วก็พอนสึเขามีความเปรี้ยวนำตัดด้วยเค็มนิดนึง จะค่อนข้างกำลังดีเป็นความที่สดชื่นกินตัวหนึ่งหรือสองตัวเนี่ย ไม่เค็มเกินไปอืมถ้ากินอิคุระเข้าไปด้วยเนี่ย มันจะได้ความเค็มขึ้นมาตัดอีกนิดนึงนะนี่คือ sushi ที่หนึ่งที่จะมาสองคำนะครับจะเป็น salmon burn ไฟห่อข้าว top ด้วยหอยเชลล์หั่นเต๋าคลุกซอส spicy มิโซะและไข่ปลา salmon นะครับจะเป็นแบบนี้ อธิบายซอส
รีวิวซ้อนรีวิว
เราก็เลือกกินที่เรา
จะเป็นคำที่มีความ หวานนำแล้วก็มีตัดด้วยรสที่ spicy คล้ายๆรสเผ็ดนิดนึงนะครับหอยเชลล์มีความดึบๆนิดหน่อยนะครับแล้วด้านบนมีความครีมนิดนึงของมายองเนสแล้วก็เค็มของอิคุระแต่ว่าความหวานจะชัดสุดในอันนี้นะครับอันนี้จะเป็น roll ปลาไหลอันนี้สั่งแบบ full roll มานะครับแบบเต็ม roll ตรงกลางจะเป็นครีมชีสป่ะ นะตรงกลางจะเป็นเหมือนครีมชีส มีความครีมชีสหนักมากก็คือเป็นความมันๆขึ้นมาแล้วเป็นซอสปลาไหลที่หวานอมเค็มนิดหน่อยนะครับตัวปลาไหลเนี่ยสัมผัสค่อนข้างดีมีความนุ่มแล้วก็เหนียวปานกลางนะครับแล้วก็ตัดด้วยรสเค็มของอิคุระนิดนึง ลงตัวอันนี้คือโฟกรานะครับก็โฟกราชิ้นใหญ่ข้าวชิ้นเล็กนะครับให้โฟกราแบบ เยอะมาก ซอสมีหวานเค็ม มีเปรี้ยวนิดนึงนะแต่ว่าโฟกราเนี่ยเขามีอุณหภูมิที่อุ่นกำลังดีแล้วความสุกเนี่ยทั่วโดยไม่ overcook เกินไปมีความนุ่มมีไขมันความหอมของโฟกราที่ ฉีดออกไปทั่วปากอันนี้คือ sushi เอ็นกาวะนะครับ อืม มีความเปรี้ยวชัดเจนมากของซอสไม่แน่ใจว่าพอนสึมั้งแต่ว่า เขา burn เอ็นกาวะมากำลังพอดีคือไม่เละเกินไปมันยังมีความเหนียวหนึบของเอ็นกาวะอยู่นั้นรสสัมผัสจะรู้สึกดีอันนี้จะเป็นข้าวปั้นหน้าเอ็นกาวะที่ด้านบน top ด้วยเนื้อวากิวแล้วก็เป็นซอส spicy มิโซะ เป็นหวานนำมีความเผ็ดปลายลิ้นเหมือนเหมือนซอส spicy มิโซะอันเมื่อกี้เลยแต่ว่ามันได้รสสัมผัสของเอ็นกาวะที่มันมีความหนึบนิดนึงขึ้นมาแล้วก็ รู้สึกได้ถึงการเคี้ยว แล้วสัมผัสถึงเนื้อวากิวนิดหน่อยที่ค่อนข้างนุ่มนะครับนี่คือ sushi มาไดนะครับเราอยากลองเอามาไดมาลองชิมดูเดี๋ยวป้ายวาซาบินิดนึง อุ้ยข้าวหลุด คีบแรง เนื้อปลาดีนะสัมผัสที่แน่นปานกลางแล้วก็มีความ นุ่มในตัวของเขาแล้วก็มีความใสส่วนอิคุระของที่นี่นะครับอิคุระที่นี่จะเม็ดใหญ่มากนะครับจริงๆเนี่ยอิคุระนะครับไม่ต้องจิ้มโชยุเลยก็ได้นะครับเพราะว่าเขามีรสชาติที่ เยอะในตัวเขาอยู่แล้วนะครับอาจจะป้ายวาซาบินิดหน่อยแบบนี้ก็ได้ อิคุระเค็มแต่ไม่เค็มหนักมันเป็นเค็มที่กำลังดีอันนี้เป็นสเต็กเนื้อวากิวที่สามารถสั่งได้คนละหนึ่งชุดนะครับเนี่ยไอคนที่แกล้งชอบกวนสมาธิตลอดเลย วันนี้มากับแนนแล้วก็มีไอด้วยนะครับเจ้าเก่าก็อันนี้เขาจะมาเสิร์ฟพร้อมกับข้าวผัดเนื้อนะครับแล้วก็มีซอสตรงนี้เดี๋ยวลองชิมเนื้อเปล่าๆก่อนเขาจะเสิร์ฟมาบนกระทะร้อนแบบนี้ อาจจะไม่ได้ฉามากนะครับแต่ว่าเมื่อกี้นิ้วก้อยแอบไปโดนนิดนึงก็ยังร้อนอยู่ เป็นเนื้อที่นุ่ม หอมกลิ่นเนื้อความสุกประมาณนี้นะครับแล้วก็เป็นหอมมัน มีความหวานตัดด้วยเค็มนิดนึงเดี๋ยวลองชิมกับข้าวข้าวผัดเนื้อวากิวซึ่ง ก็มีเนื้ออยู่ในข้าวแล้วด้วย กินกับข้าวดีหอมแต่อยากลองกับ ซอสหน่อยเอาไหนดีลองกับซอสอันนี้แล้วกัน เป็นความหวาน spicy นิดนึงนะครับน้ำเปล่าเขาไม่รวมในบุฟเฟ่ต์เดี๋ยวชิมอันนี้นะโอ้หนืดๆตอนแรกนึกว่าแบบใสๆซอสหวานๆส่วนนี้คล้ายๆเป็นน้ำสลัดเหรอ ครีมครีมอ่ะคล้ายๆไอ้ที่แบบทาบนแครกเกอร์อ่ะคล้ายๆกันอันนี้ ทามาโกะ sushi นะครับก็คือสั่งไข่หวานเป็นแบบเป็น sushi นะครับแบบไม่มีข้าวมาเราพูดว่า sushi เหรอ เฮ้ยเราพูดว่าทามาโกะ sashimi จริงๆเรียกว่าทามาโกะยากิก็ได้ก็คือไข่หวานย่างอะ มีความเป็น layer นิดหน่อยนุ่มเย็นหอมไข่ไม่หวานมากเกินอันนี้คือทาโกะวาซาบิ นะครับก็คือปลาหมึกยักษ์ที่ดองมาในวาซาบิดอง เค็มนำปลาหมึกกรอบคือแบบ ส่วนตัวจะชอบกินเล่น อันนี้คือหอยเชลล์เทมปุระนะครับเหลือบไปเห็นในเมนูเทมปุระแล้วแบบไม่ค่อยเจอเมนูนี้เท่าไหร่ก็เลยขอมาลองนะครับอืมเป็นโฮตาเตะตัวใหญ่มากนะครับที่หั่นครึ่งนะครับแล้วก็ไปทอดเทมปุระคือทอดก่อนแล้วค่อยมาหั่นครึ่งแล้วก็โรยคล้ายๆผงโรยข้าวอย่างเงี้ยเดี๋ยวลองชิม ดีนะเมนูนี้ถ้ามาเนี่ยต้องลองหอยเชลล์มีความดึงแต่มีความหนึบคล้ายๆเอ็นหอยหน่อยนึงอ่ะอืมแต่ว่ารสสัมผัสมันก็นุ่มแล้วก็กรอบด้านนอกไม่อมน้ำมันมากไม่อมน้ำมันมากแล้วก็มีความหวานอมเปรี้ยวนิดนึงตัดด้วยเปรี้ยวหน่อย นี่คือเมนูยำ salmon น้ำราดมีความไทยๆมากนะครับก็คือมีความเปรี้ยวเผ็ด เอ่อหวานนำก่อนเปรี้ยวตามแล้วก็เผ็ดนะครับอันนี้คือ sushi มันปูนะครับหรือคานิมิโซะ sushi นั่นเองนะครับแล้วก็ top ด้วยไข่ปลาโทบิโกะนิดนึงกลิ่นมันปูชัดมาก นุ่มละมุนเค็มค่อยๆขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาตรงสุดท้ายเค็ม peak พอดีนะครับแล้วก็หมดคำพอดีแล้วก็ ข้าวของที่นี่แต่ละคำเนี่ยเขาเรียงเม็ดค่อนข้างสวยเลยนะครับแล้วก็มีรสชาติในตัวอยู่แล้วนี่คือ Sheddo Matcha Salmon Nigiri นะครับก็คือเป็นโรที่มี salmon burn นะครับแล้วก็มีหอยเชลล์โฮตาเตะนะครับมีไข่โทบิโกะแล้วก็เป็นซอสชาเขียวสูตรพิเศษของทางร้านคำนี้ราคาปกติก็ สองถึงสามร้อย นะครับแต่ว่านี้ก็อยู่ในบุฟเฟ่ต์ ซอสชาเขียวรู้สึกถึงกลิ่นชาเขียวนิดหน่อยนิดหน่อยแต่ว่าหลักๆจะเป็นความรู้สึกของซอส spicy ที่ขึ้นมาเยอะนะครับแล้วมีความนุ่มของ salmon แล้วก็ตัดด้วยความดึงๆของหอยเชลล์นิดนึงส่วนตัวตอนแรกเนี่ยก่อนที่จะมากินร้านเนี้ยรู้สึกพอเห็นราคารู้สึกว่าราคาค่อนข้างสูงเมื่อเทียบกับบุฟเฟ่โอโทโร่ร้านอื่นแล้วร้านอื่นเนี่ยสามารถสั่งเป็น sushi โอโทโร่อย่างเดียวได้ด้วยแต่พอมากินจริงๆเรารู้สึกว่าจุดเด่นของร้านเนี้ยที่ราคาเขาเป็นแบบนี้คือมันมีเมนูที่หลากหลายกว่าหลายๆที่มากนะครับเพราะว่ามีทั้งเนื้อมีทั้ง sushi อื่นๆที่เป็นเมนูพรีเมียมอื่นๆที่ไม่ใช่โอโทโร่สามารถกินได้หลากหลายดังนั้นเนี่ยสำหรับที่นี่ก็จะตอบโจทย์ในเรื่องของความหลากหลายแบบนี้มากกว่ามันมีของพรีเมียมอื่นที่ไม่ใช่โอโทโร่ด้วยอันนี้คือ Sexy Crunchy Roll นะครับก็จะเป็น roll ที่ข้างในจะเป็นปลาดิบรวมนะครับแล้วก็มีปลาดิบรวมอยู่ข้างนอกด้วยมีซอสแบบนี้แล้วก็ top ด้วยเกล็ดเทมปุระแบบนี้นะครับคือกินแบบนี้ไม่ต้องจิ้มนะเพราะว่าซอสมันเยอะอยู่แล้ว รสชาติหลากหลายมากเลยมีความหวานอมเผ็ดของซอสสีแดงๆแบบนี้ แล้วก็มีความหวาน ของซอสสีดำๆอันนี้ texture ปลาดิบมันรวมกันไปหมดเลยแล้วก็มีความกรุบของน่าจะเป็นแตงกวาด้วยนิดนึงก็จริงๆมีของหวานด้วยนะครับแต่ว่าอิ่มแล้วนะครับจริงๆมีไอติมนะครับที่น้องแนนกินอยู่นะครับปกติจะเป็นไอติมยูสุนะครับแต่ว่าวันนี้น่าจะไม่มีก็เลยเป็นไอติมรสบ๊วยนะครับเขาจะหาของทดแทนมาให้นะครับก็อยากเปิดวาร์ปน้องแนนไหม ไม่ต้องเปิดวาร์ปแล้วก็มีอันนี้ก็คือโมจิถั่วแดง
โมจิถั่วแดง
อ่านะครับอันนี้ก็เดี๋ยวไอกิน
แล้วมีนมสดมาให้ราด
ใช่ราดนมสดไปนะครับก็ประมาณนี้นะครับเมนูหลากหลายมากๆนะครับจริงๆว่าแนะนำว่าถ้าไม่ใช่คนที่กินได้เยอะจริงๆเนี่ยรวมเพื่อนมาหลายๆคนเพื่อจะได้กินเมนูได้หลากหลายนะครับหรือถ้าใครไม่ซีเรียสความหลากหลายก็สั่งเป็นเอ่อชุดที่มันมีโอโทโร่ด้วยความที่ มันเป็นเหมือนกับบังคับมาเป็นอากามิชูโทโร่โอโทโร่เนี่ยมันจะทำให้เวลาเรากินเนี่ยมันไม่เลี่ยนมากจนเกินไปนะครับก็จะสามารถกินได้ค่อนข้างเยอะถ้าเป็นโอโทโร่อย่างเดียวแป๊บเดียวก็เลี่ยนแล้วนะครับอันนี้ก็แล้วแต่คนว่าชอบไม่ชอบก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็อยากฝากไว้อย่างนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามแล้วก็เจอกันทุกๆวันศุกร์ตอนห้าโมงครึ่งแล้วก็เจอกันครับบ๊ายบายสวัสดีครับ